หารดีที่พัก สี่ถึงห้า ดาว เฮียจัดให้บินการบินไทยไปเลย เดินทางวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองห้าหกเก้า สนใจร่วมทริปเดินทาง ศูนย์ เก้า สอง ห้า ห้า เก้า สี่ หก เก้า เก้า หรือ add ไลน์ at around the world และไปเที่ยวด้วยกันกับกินเที่ยว Around the World นะครับ
และอย่าลืมนะครับว่าเราเนี่ยมีนัดกันทุกสัปดาห์เวลา แปดโมงครึ่งรายการนี้ต้องรอชมไม่งั้นเฮียสงตีตาย
คนตุรกีคิดได้ยังไง เป็นเรื่องที่คนไม่มาตุรกีจะไม่มีทางทราบนะครับว่ามันมีโบราณสถานนะครับ มีวิศวกรรมมีองค์ความรู้แต่โบราณ
ศิระพระพระบริบาล ผล พระคุณทารักษา ปวงประชาเป็นสุขสา